ดึงครับดึงครับดึงครับ ปลาอะไรครับผม เหมือนกันครับ อาจจะมีไซส์เหมือนกันครับ อาจจะมีไซส์ครับ มีไซส์มีไซส์ครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ใช้เบ็ดรูเบ็ด ปลาอะไรครับ
สวัสดีครับนานาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชอบการตกปลาทุกท่านครับวันนี้ Scorpion fishing พามาออกหมายแม่น้ำปราจีนบุรีครับผม มาดูครับวันนี้น้ำออกขุ่นๆแดงๆครับก็ ประมาณ 10:30ครับลงเบ็ดไป4คันครับไม่ได้มานานแล้วครับหมายนี้ แต่หมายต้นตาลอะไรสักอย่างครับแถว บ้านทามครับฝั่งท่าประชุมครับผม จะไปอีกหมายตรงนู้นก็ขยะโอ้โหมโหฬารครับผมเยอะไม่ได้มานาน พื้นที่โล่งขยะกองมหึมาเลยครับผม ช่วยกันไปครับผมมากันน้ำกลับไปครับผมนี่มาลงหมายนี่ครับ ก็ 10:30เป็นไป4คันครับเหยื่อก็ หัวขมำครับผม เอ็นก็ของเผาฮุกไทยแลนด์20 ปอนด์ครับลองดูจะได้เยอะครับวันนี้ สักบ่าย 2ครับผมดูสภาพครับผม เดี๋ยวลุยไปครับผมครึ้มครับวันนี้ ฝนปล่อยๆครับ หมายก็โล่งสวยครับผม มีน้ำมาลงกันเยอะแล้วครับ ไม่รู้ได้แต้มมันบ้างหรือเปล่าไม่ได้มานานแล้วครับดูครับ น้ำก็ออกขุ่นๆครับวันนี้ไหลย้อนเหมือนเดิมครับขุ่น แดงครับ ฟุกๆมีสวายครับผม ส่วนทางโน้นก็เมื่อกี้นาก็มาลงขายกันขวางทางโน้นไปตะกี้นี่ครับผม <laughs> หนีไม่ออกจริงครับผมไปลุ้นกันครับ ครับ เหยื่อชุดแรกก็ นั่งจิบกาแฟดำครับ ชงใส่ขวดสปอนเซอร์มาครับผม ลุ้นรอปลาไปครับแม่น้ำก็ลุ้นยากนะครับวันนี้ปลากระมังก็ ยังไม่ค่อยมีเข้าเลยครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับช่วงหลังมานี่ วันนี้น้ำแดงครับมาลุ้นเผื่อมีปลาสวาย ปลามันครึ้มเลยครับครึ้มทั้งวันนะครับฝนก็ปล่อยๆครับผม เดี๋ยวลองลุ้นกันครับผม มีแต้มมาสัก 2-3 ชั่วโมงครับผมไปครับแผลดำครับลุ้นกันครับผม เหยื่อชุดแรกยังไม่ทันได้เปลี่ยนเหยื่อนะครับ กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อชุดสองฝนก็ไปปล่อยหนักขึ้นแล้วครับผม กวนจริงครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับผม ถ้าไม่แรงก็นั่งเล่นเพลินๆไปครับ ถ้าแรงก็ต้องเพ่นนะครับผม ครับเงียบแล้วครับ จะไล่เปลี่ยนเหยื่อชุดสองแล้วครับ ยังไม่มีกิ้งๆเลยครับผม ฝนก็ไปปล่อยแล้วครับ ลองดูกันดูว่านี่ลอง มีขว้างไปไกลลองขว้างใกล้ๆดูครับผม เผื่ออยู่เลาะตะลิ่งครับปลา ครับ เหยื่อชุดสองลงไปครับ เงียบสนิทแล้วครับตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงแล้วครับ ไม่มีแม้แต่กระกิ้งจักแข้งอะไรไม่มีแล้วครับ น้ำก็นิ่งดีจริงๆครับปลาก็เงียบครับ ขึ้นก็ไม่มีเลยครับขึ้นน้ำเงียบสนิทดีจริงๆ <laughs> แม่น้ำฟ้าก็ครึ้ม กอดตัวอีกแล้วครับเมฆ ไปลองลุ้นกันสัก ถ้าฝนไม่ตกก็สักบ่ายสองครับจะมีสักแก๊งไหมครับผม <laughs> ไปครับ โอ้นิ่งจริงครับผมแม่น้ำ
ปลาอะไรครับผม ปลาอะไรเหมือนกันครับ ยกได้ไหมครับดูดิ ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันครับต้องลงครับผม มันจะมีไซส์เหมือนกันครับ มันจะมีไซส์เหมือนกันครับ อาจจะมีไซส์ครับ โอ้โหโอ้โห น่าจะมีไซส์เหมือนกันครับ จะมีไซส์เหมือนกันครับ ปลาอะไรก็ยังไม่เห็นตัวเลยครับผม มีไซส์มีไซส์ครับ ยังบ่นอยู่ครับไม่มีตัว เผลอแป๊บเอาแล้วครับผม ตักลำบากเลยครับผม
กลัวเข้าตอครับผม ปลาเลยครับเรือกับไม้ครับผม ตอหรือเปล่าตอสิครับ ไม่ยอมเลยครับผม ไม่ยอมเลยครับ ไม่เห็นตัวครับไม่รู้ปลาอะไรครับผม ใช้รูปเบ็ดเบอร์อะไร อันนี้เบอร์5หรือเบอร์11ไม่แน่ใจครับใช้2ขนาด ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับผม ปลาอะไรครับไม่ยอมเลยครับผม
ป่าเลยครับ ยี่สก โอ้ครับยี่สกน่าจะไซส์2 โลครับผม โอ้ ตลอดเลยครับ ยี่สก น่าจะเกียร์2 โลครับผมโอ้ ยอมเลยครับ แต้มแล้วครับจะไซส์โลกว่า2 โลครับผม โอ้
ครับ เวลาเที่ยงหน่อยๆมาแล้วครับ แต้มครับยี่สกน่าจะไซส์2 โลครับผม แหมนึกว่ามันมีแต้มครับปิ๊ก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 โอ้ แรงดีน่าดูเลยครับผม เยี่ยมครับลุ้นกันต่อครับผม
เม็ดครับไหลตรงนี้เข้ามาในร่มไม้แล้วครับผม
ผักตบก็เริ่มแตกครับที่ปลากินเรือมาครับ ผักเรือมาขี่เร็วครับผักตบแตกออกมาจากกอกระจายอีกแล้วครับผม <laughs> ใส่เบ็ดราวเลาะๆข้างๆตลิ่งนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับเรือขี่มาเร็วผักตบ ที่เกาะกันอยู่ก็เลยแตกครับฝนลงเม็ดครับผมต้องหนี เอามาหลบลมอย่างน้อยก็มี1แต้มครับยี่สกนี่จะไซส์2ครับผม
ไป
นี่ก็เวลาประมาณบ่ายโมงหน่อยๆครับบ่ายโมง
นั่นต่อครับ
10ก็ได้อีกชุดหนึ่งครับผมตอนนี้ที่เรือมาผักตบแตกกระเซ็นไปหมดแล้วครับ กวนเบ็ดแล้วครับไหลย้อนไปย้อนมาครับนี่ อีกสักชุดหนึ่งจะมีแต้มเพิ่มครับอย่างน้อยก็มียี่สกนี่ไซส์2แต้มหนึ่งครับ วันหน้าวันหลังก็มาใหม่ครับนี่ผักตบวนอีกแล้วครับผม ที่เรือเร็วเลยครับแตกกอใหญ่แล้วมันแตก วนไปวนมาก็ต้องลุก ยกลุก กดคันเบ็ดลงเนี่ยครับผมไปลุ้นอีกสักชุดนึงครับจะเป็นไง
นะตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก
บ่ายโมง 50แล้วครับเกือบบ่าย 2ครับวันนี้ก็คงเท่านี้ครับผมชุดสุดท้าย ฝนลงเม็ดแล้วก็ผักตบเริ่มแตกน้ำเริ่มลงครับผักตบเริ่มขยับแล้วครับผม เริ่มวุ่นวายแล้วครับเดี๋ยวไว้มาแก้มือใหม่เช้าหน่อยครับเวลาน้อยไปหน่อยครับวันนี้ ก็1แต้มครับปลายี่สก ไซส์น่าจะ2 โลครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับถ้าท่านใดได้เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นกำลังใจกันครับผมเมื่อจะมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้นาดูเป็นแนวทางออกหมายครับผมช่วงนี้ฝนตกชุกครับผม ฝนตกแล้วก็แม่น้ำก็น้ำแดงแล้วก็ผักตบเยอะครับ ปลาก็ว่ากันไปลุ้นนะครับวันนี้กินทีเดียวแต้มเดียวจริงๆครับผมเรือที่เหลือเงียบกิ๊บเลยครับไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ยี่สก1แต้มครับผม ไซส์2 โล ฝนตกมาหยุดเลยครับผม พอได้ ต้มอยู่ครับนึกว่าจะแห้วแล้วครับวันนี้ น้ำเริ่มลงแล้วครับ นี่ครับ แต้มครับผม ตรงอยู่ครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม